มาแล้วครับ สั่งมาจากร้านค้าต่างประเทศครับ แกะเลยแล้วกัน จากร้านค้าต่างประเทศ ดูสภาพเป็นยังไงครับ Google Pixel แรม 4 ROM 64 ครับ เครื่องรีเฟอร์บิทครับ ถ้าเป็นเครื่องแท้มันจะไม่มีซีลแบบนี้นะครับ เครื่องมือหนึ่งเขาจะไม่มีซีลพลาสติกแบบนี้ครับ จะเป็นการแกะจากข้างๆอย่างนี้นะครับ ดึงแถบกาวออก อันนี้เครื่องรีเฟอร์บิทครับ ดูกันว่าสภาพเป็นยังไง Google Pixel 3a ครับ แค่ไม่มีร่องรอยก็พอแล้ว เครื่องรีเฟอร์จากเมืองนอกครับผม ราคา 4,000 บาทครับ สั่งตอน 12 เดือน 12 ครับ สวยงามอยู่ครับผม 12 เดือน 12 โปรส่งท้ายปีครับ ไม่มีร่องรอยอะไร ลองเปิดเครื่องดูสิ ติดไหม มีแบตเตอรี่ไหม อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้าง มีคู่มือ มีเข็มจิ้มซิมตามปกติครับ เข็มจิ้มซิมเขาน่ารักอยู่ ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นเครื่องรีเฟอร์บิทนะครับ ไม่ใช่เครื่องมือสอง รีเฟอร์ ลุงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารีเฟอร์หมายถึงอะไร น่าจะเป็นลักษณะเครื่องไม่ผ่านการ QC เครื่อง QC ไม่ผ่านก็เอามาขายแบบนี้ ก็จะมีการเปลี่ยนอะไหล่บางตัว ให้ปลั๊กหัวกลมมาครับ สาย USB C to C ครับ USB Type C to Type C ครับ ปลั๊กหัวกลม แล้วก็หัวแปลง OTG Type A เป็น Type C ครับ แปลง เข็มจิ้มซิมกับ สายชาร์จแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวเครื่อง เปิดเครื่องมาแล้ว Get Start Skip ไปก่อน ยังไม่ได้ใส่ซิมครับ เซตออฟไลน์ไปก่อนครับ Accept อย่างเดียว Skip ไป มาแล้ว เนี่ยสวยงามครับ เครื่องเล็กๆ About Phone Pixel 3a ครับ ยังไม่ได้ใส่ซิมไม่ได้ใส่เลย Android 12 ครับ IMEI Wi-Fi อะไรต่างๆ เขาว่ากล้องตาเดียวเทพมาก ผมจะเอามา เครื่องหลักไว้ไลฟ์ครับ จะได้ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้แกะกล่องพรีวิวก่อนนะครับผม สั่งเครื่อง Refurbish Google Pixel 3a ครับผม จากร้านค้าต่างประเทศ ทนไม่ไหวต้องแกะครับ มันมาตอนค่ำๆ ไปมาดูกันนะครับผม โอเค